กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตเหมือนเดิมนะวันนี้เรามากันที่ทุน สี่ร้อยถ้วน นะครับเกมมาจองเวย์สองของเราเหมือนเดิมนะไม่หนีไปไหนเลยไม่กล้านอกใจนะ ขอเปิดเทอร์โบแล้วก็ใส่ไปที่สิบบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ วันนี้เราเอาเข้ามาเยอะหน่อยแล้วก็ใส่ bet หนักก็ไปเลยหวายคูจังหวะนี้โอ้โหภาษาจีนห้าสิบสองบาทเรียบร้อยกลมๆไปหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหห้าขีดของเรานะสุดแถวสุดแนวโอ้โห เปิดมาสวยจัดขนาดนี้หมดแผงไปหนึ่งที โอ้โคตรสวยเลยเจ้าคุณลุนช่องเอ้ยแต่มัน ไม่ไหลหน่อยวะไหลหน่อยดิเอ้ยสวยโอ้โหสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมช่องแรกมานะมึงหล่อเลยอือนะภาษาจีนนะโอ้โห หล่อเท่เลยท่อหล่อเท่เลยท่อเลยโอ้วายคู่จังหวะนี้ขอสองขีดแถวแรกสักหนึ่งทีโอ้วายสามตัวเรียบร้อยอือกระนำกระนำอือหือ หล่อเท่หล่อเท่โอ้ย แซวนิดแนวหน่อยแนวนิดแนวหน่อยงี้โอ้โหกูพูดผิดเลยแซวนิดแซวหน่อยไอ้เหี้ย ลั่นเลยลิ้นลั่นเลยกูมาจังหวะนี้โอ้สองสองขีดแถวสอง มาใส่กันไปต่อนะไปแบบเร็วๆรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว ไปกันแบบรวดเร็วรวดเร็ว เรียบร้อยวายคู่อีกหนึ่งรอบจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย ไอ้นุ่มเรียบร้อยเรียบร้อย มาเร็วเค็มเร็วมาเร็วเค็มเร็ว โอ้ฟีเจอร์ของเรานะ มาหวายคู่มารอต้อนรับจังหวะนี้เรียบร้อยหมดโอ้เกือบหมดแผงอืมไหลอยู่เรียบร้อยจังหวะนี้สามอืมสามช่องแรกไม่เข้า โอ้โหทำไมไม่เข้าวะสามช่องแรกวะเออ ทำไมไม่ไม่เข้าวะ ดื้อวะมึงไม่มาตามนัดวะดูคนอื่นเข้ามากันเหลือแต่มึงไม่ยอมมาแล้วก็เกลือชิบหายเลยอะไรเนี่ยเออ โอ้โหผ่านไปตั้งหลายรอบเรียบร้อยวายสี่ตัวห้าตัวเรียบร้อยสี่เหลี่ยมช่องแรกอืม ทำไมสี่เหลี่ยมช่องแรกมันไม่เข้าวะ ไม่งั้นหล่อเลยนะจังหวะเมื่อกี้ไม่งั้นมึงหล่อเลยอะ คือมันก็มึงก็เท่อยู่แล้วอะเออ แต่ถ้าสี่เหลี่ยมช่องแรกเข้านะมึงเท่ไปกว่าเดิมอีกจังหวะนี้อะไรต่อไหลหรือเปล่า สองโอ้สองขีดสองกลม ขีดสองใจ เรียบร้อย ถือว่ายังสวยอยู่นะมาห้าร้อยเจ็ดบาท อืม มาขออนุญาต เพิ่ม bet สักนิดสักน้อยก็แล้วกันนะอืมไปที่ bet ยี่สิบบาทของเราแล้วก็ กดใส่กันไปเรื่อยๆนะ กินเสร็จแล้ว อืมเล่นเสร็จแล้วเราจะไปกินกระเตียวนะโอ้เมื่อกี้พูดผิดบอกว่ากินเสร็จแล้วห้ากลมจังหวะนี้มา ไหลภาษาจีนไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็อืม ไหลยากจริงไหลเย็นจริงๆเลยภาษาจีนเนี่ย โอ้โหดูภาษาจีนสวยจังเลย สองขีดช่องแรกขอพี่ขอสองขีดเรียบร้อยวายสามตัวจังหวะนี้ไหลไปอีกหนึ่งทีขอห้าช่องแรกมีหรือเปล่าไม่มีนะโอ้โหห้าช่องสองมาทำไมก็ไม่รู้นะอยากได้ห้าช่องแรกก็ไม่ให้กันนะ อืมมาว่ะมาว่ะของเราจังหวะนี้เขามาเรียบร้อยภาษาจีนโอ้โหโคตรสวยไหลจังหวะนี้สี่เหลี่ยมช่องแรกนี่ ขอยากขอเย็นจริงๆเลยสี่เหลี่ยมช่องแรกเนี่ย โอ้โห แปดร้อย ขออนุญาตนะขออนุญาตเลย ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดไปเลยอื มาจังหวะนี้มามาจังหวะนี้อื เอ้ยสาม ไอ้สาม สองขีด ภาษาจีนโอ้ภาษาจีนสวยว่ะแต่โอ้ยไม่เข้าวะ ไม่เข้าวะเออห้าโอ้ห้าก็ไม่ได้สองก็ไม่มี อืมวายคู่จังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหแต่แตกน้อยว่ะแต่ก็ยังแตกอยู่อู้ภาษาจีนดูดิ อู้ขาดแค่แถวแรกอะทำไมวะทำไมเองไม่ให้วะ ทำไมเองไม่มาวะไอ้ทิศ เองหายไปไหนวะแถวแรกเนี่ยเองไม่มาตามนัดอีกแล้ว อืม แล้วก็อืม เงียบเหงากันตามระเบียบนะช่วงนี้นะ ช่วงนี้ชี้แนะนะเงียบโอ้โหดูหาแถวช่องแรกก็ไม่ได้ โอ้ เงียบเหงากันตามระเบียบเงียบเหงากันตามระเบียบหรือเปล่าโอ้ยังไหลอยู่นิดไหลเบาอ่ะไหลเบาไหลเบาจังหวะนี้สามช่องแรกอุยสามช่องแรกมาหรือเปล่า จะร้องไอ้เหี้ย แปดร้อยมา โอ้สามช่องแรกไม่เข้าขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตไม่ได้ จะพอดีไหมเนี่ย ขออนุญาตพอดีไหมเนี่ย มาเรามันนักสู้ใจเรามันนักสู้ไง มาดิใจเรามันนักสู้ใจเรามันนักสู้ไหวมาจังหวะนี้ไหลสามไปหนึ่งทีแล้วก็ไหลสองไปอีกหนึ่งทีสองขีดโอ้สองขีดไอ้ทีเอ้ยสองขีดไม่เข้าวะ เอ้ย เอ้ยโอ้โห หมา หมาโอ้โห อุตส่าห์จะพอก่อน มันไม่ให้กูพอเอาดิ มันไม่ให้กูพอวะ โอ้โหคิดถูกแล้วที่ยังไม่พอมันยังมีวะของ ไอ้ไหนเด็กมันมีของวะมาดิ เป็นสี่สิบของกู เฮ้ย เอ้ย เออเฮียเหงาเนี่ยมึงมากลงมาเกลืออะไรให้กูเห็นไอ้เฮีย หมดคำจะพูดเลย โอ้ เอาจริงไหม โอ้โหไอ้เฮีย กูก็เห็นแต่กูก็นึกว่าจะมีแต่ให้กูอีก ไอ้เฮียที่ โอ้สามสิบหกบาทโคตรน่าเกลียดอะ โอ้ยทีเอ้ยบทจะไม่แจกมึงก็ไม่แจกจริงๆเนาะ มดจะไม่แจกมึงก็ไม่แจกจริงๆเนาะ โอ้โห ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะทุกคน ยอม ยอมใจเลยไอ้ทิศเอ้ย สองเออสองขีดอืมสองขีดไม่มามาแต่สองกลม อืมขอยากขอเย็น อูดูห้าสวยจัดเลย เฮ้สวยได้ก็เท่านั้นไหนอย่างมันไม่แตกเนาะมันไม่แตกคือไม่แตกคือไม่สวยนะทุกคนนะ สวยสวยคือต้องแตกเว้ยไม่แตกถ้ามันไม่สวยแสดงเอ้ยถ้ามันไม่แตกแสดงว่ามันไม่สวยเอ้ย โอ้ ไม่ได้เลยไหม มันไม่ได้เลยไหมมา ไปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะอือหือ มามาเอาดีเออ ห้าโอ้โหดูห้าก็ไม่ได้สองขีดสองกลมต้องมาคู่กัน อะไรอยู่แล้วเออ ให้มันแตกหน่อยดิเออเออขออีกฟองหนึ่งขออีกอู้ยขออีกฟองหนึ่งก็ไม่ได้ เอ้ยโอ้โหดูสองฟองเอง หมาขออีกฟองหนึ่งอืมขอยากขอเย็นเลย เออเฮ้ยเฮีย โอ้โหกูกดเพลินไงโอ้โหดู โอ้โหโอ้โห โอ้โหใจจะวายเฮียโอ้ เออขออีกฟองหนึ่งดิขออีกฟองหนึ่งดิขออีกฟองหนึ่งอือหือไม่ได้ โอ้โหเฮีย ขอปรับมาสิบบาทก่อนแล้วกันโอ้ จนกูกลับมาหกร้อยจากสองพันหก เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้กดเพลินสองไปแตกเออ โอ้โห โอ้โหวัน ลดเกลือคว่ำไอ้เหี้ย โอ้โหดู เอาจริงไหมเนี่ยกูถามนะมึงเอาจริงไหมเนี่ย โอ้ยชายเอ้ยชายขออีกฟองหนึ่งไปขออีกฟองโอ้โห กูได้แต่โอ้โหแหละไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ฟองหนึ่งไป โอ้ มา มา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 ขอหน่อยมา โอ้ดูกูกูกลับมาทุนกูแล้วไอ้เหี้ย กูทำอะไรของกูวะ โอ้มาห้า สามก็ได้มาจังหวะนี้ไหลสองไปอีกหนึ่งทีสองขีดมาดิอู้ห้าขีด เออขออีกฟองหนึ่งไปขออีกฟองหนึ่งขอโอ้โห ก็รีบจบเกินไอ้ที่เลย หมาขออีกฟองหนึ่งแล้วเออให้มาได้อย่างงี้เหรอวะ ขอยากขอเย็นเหลือเกินโอ้โห มาจังหวะนี้มาจังหวะนี้โอ้โหดูเกลือเออมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวันนี้ โอ้โห มาหกไม้สุดท้ายของเราอุ้ยหกไม้ของเราไม่ใช่หกไม้สุดท้ายไอ้หกรอบของเรา หกรอบของเราสองขีดนี้อู้ถ้าสองขีดจะมาวะถ้าสองขีดมาสวยเลยวายแตกเป็นแถวเป็นแนวเป็นแถวเป็นแนวจังหวะนี้ ภาษาจีนแล้วก็สามสองอู้สามกับสองก็ไม่ได้ ตัวดิสักตัวดิสามกับสองเมื่อกี้นะ แต่ก็มันก็ไม่แตกให้กูเออ ห้าขีดจังหวะนี้เรียบร้อยวายจังหวะนี้คู่ไหมมีคู่อยู่สองขีดอืมสองขีดเขาไม่ถึงวะ เอ้ยสองร้อยยี่สิบแปดมา สองรอบกับอีกสองโอ้ยหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายของเราเออแตกอยู่จังหวะนี้สาม ห้าไป สองขีดอู้สองขีดไม่ได้ แล้วก็หมดแล้ว สามร้อยสามสิบสามบาทโอ้ ซึ้งเลยกู ทำไมกูไม่พอวะ นะทุกคน เฮีย
没事，快点打噻。
นี่เลย พอพอนะตรงนี้เลยพอนะตรงนี้เลยไอ้เฮียวันเกลือ โอ้กู โลภแกเฮ้ยจะเอา สองพันก็พอแล้วเมื่อกี้น่ะ โอ้ผมไม่มีคำจะพูดเลยทุกคน ผมพอแค่นี้ดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะสวัสดีครับผม
等我諗下先。